สวัสดีครับ พี่น้องป้องปกพี่น้องป้องปาย ทุกทุกทุกคนครับมื้อนี้ฝนตกบ่หยุดเลยครับมื้อนี้สิมาเสนอ โอ้สวัสดีครับ
เอ้า เนี่ยสวัสดีสวัสดีสวัสดีครับพี่ดอก
ครับผม โอ้ย
เป็นได
ว่าสิมาเสนอ
เสนอว่า
ว่าอยากได้ รูปนี้ ไปพุ่นครับ
อยากได้รูป
แม่นเพราะฝนตกหนึ่ง
ไปตั้งมองทาสี
แม่นครับเพราะว่าต้องการด่วน
อืม อืม
นะครับนี่ ก็ คือว่าละหน้าฝน
อืม
นะครับคันสิไปเอาตัวพุ่นก็มันต่ำ
มันต่ำบ่
ต่ำครับต่ำเพราะว่าได้ตัดขาเต็นท์ออกแล้ว
โอ้
ครับ
ปัญญามันส้นหัวเลยบ่
ยางส้นหัวเอาแต่ยืนกับทับนี่เนาะ
เตี้ย โอ้คือสูงเดี๋ยว
ครับ <laughs> เพราะว่าเราต้องตั้งนั่งร้านขึ้น
อืม
สองตัว เวลาทาพิงครับมันก็
ก็เลยอยากได้
เลยอยากได้
รูป
นี่รูปนี่
เอาสีจังซั่น พ่อยกตัวนี้ให้ได้บ่เนี่ยเอา
ฮะ
นี่ยกรูปตัวนี้ให้เอาบ่
โอ้ยอลังการโพด
อลังการบ่ติ
ครับแต่มันบ่แล้ว
อยากได้ประมาณนี้
ครับ บ่แม่นกี่ท่านนี่ยามมันนี่ตั้งแต่ตั้งตัวนี้ก็เบิดเวลาไปหลาย
อืม
หลายแล้ว
นี่ครับผู้รับเหมา บริษัทเที่ยงธรรม
ครับเที่ยงทำถึงบ่ายสาม
ทำถึง เที่ยง บ่ายสามพี่น้อง3 ชั่วโมง
แต่ตอนนี้ทำไม่ได้แล้ว
เพราะว่า
ฮะ
ฝนตกฝนลิ่น
ฝนตกลิ้นลิ้นหอมกินดินถึงไอฝน
เมื่อวานพาผู้รับเหมา200กว่าชีวิต
ครับ
ดาบไม้ครับดาบสมไม้กับจ่าออก
โอ้ โอ้
ยกนั่งลานพี่น้อง ใหญ่ที่เพราะว่า
เออ
ตรงนี้ จะเฮ็ด เขาจะสร้างโครงสร้างเลยครับ
เออ
หลังจากวันสตรีมและสวดกลุ่มปิดวันที่ 30เวทีลูกก็จะรื้อหมดเลย
ครับ โอ้โอ้ย คือไปใช้อีก
รื้อออกจากตรงนี้เพราะว่าเขาที่สร้างเป็น่
นี
ถาวรเลยได้อบัดนี้
เออ
เพราะ
เอ้ามันมาฮอดผีอยู่ติ
พลังไอ้พี่น้อง FC แฟนคลับที่สนับสนุนมามื้อนั้น
ครับ โอ้
มันก็ งบมันเกินแต่ว่า
เออ
เงินบ่ฮอดก็ค่อยเป็นค่อยไป
ครับโอ้เฮาก็เฮ็ดไป
แม่น มันสิฮอด
หมายถึงลูปมันไม่ได้สร้างเสร็จครั้งเดียวคือว่ามันบานปลายไปเรื่อยๆแม่นแม่นแม่น
เหมือนกรุงโรมไม่ได้สร้างเสร็จวันเดียว ของอิตาลีเนาะกรุงโรมอิตาลี
ก็บ่มันบ่แม่นอันนี้เดิ
แม่นบ่
นี่อันนี้ยังสร้างเสร็จวันเดียวนี่
บ่เดียวดิอันนี้3มือเลยครับ
สาม <laughs> เออนั่นล่ะก็ประมาณนี้เนาะครับ
พี่น้อง ไม่ได้ซ้ำนี่ผู้กอบซ้ำนี่โอ้ยพี่น้อง
มันก็
เดี๋ยว
ต้องใช้เวลาล่ะครับครับ
มื้อนี้ก็เลย สิพาเพิ่นมาเก็บรายละเอียดซ้ำรถอยู่เก็บนิดเก็บน้อยออกไปฝั่งโน้นพี่น้องเพราะว่าบุคลากรเฮามัน
รถไสรถ
3 นี่
นี่ เอ้า
300ชีวิตพี่น้อง
โอ้
บุคลากรเฮา300ชีวิตเฮาต้องค่อยๆเฮ็ดไปเรื่อยๆเพราะว่าบริษัทไอ้เที่ยงธรรมเขาก็200ชีวิต
ครับ แม่น ครับ
จะออกกับดาบสมัย ผมก็ มา สมทบกับเขาอีก100ชีวิตเป็น300ชีวิต
300ชีวิต
นี่บุคลากรเฮา
ครับโอ้แสดงว่าไลฟ์วันที่3เสร็จ ตรงนี้ก็สิได้รื้อออก
รื้อหมดเลย ใช่
เอ้ยที่เดี๋ยวบัด
รื้อหมด
เอ้า แล้ว EP ต่อไปก็ไปตั้ง
เพราะว่า EP ต่อไปก็ ตั้งใหญ่กว่านี้ครับเดี๋ยวจังว่ากั้น
โอ โหแบบเวทีใหญ่เลยอ่ะอุบไว้ก่อนเรื่องนี้
ใช่ อุบไปก่อนอาจสิน้อยกว่านี้มันสิใหญ่กว่านี้
ครับจังรอรุ่นนะครับ
แล้วที่นี่ก็
นี่ก็โอ้ยนะ
รับสมัครเด้
ฮะ
รับสมัคร
รับสมัคร
ผู้ใดสิมาซอย
เออ
ผู้รับเหมาบริษัทเที่ยงธรรมผู้ใดว่างงานมาครับ
โอ้ ครับมา
มีข้าวให้กิน
มีของให้กินที่พักฟรี
แม่น กินฟรี
กินฟรี
ส้มตำฟรี
ฟรี
นอกนั้น
นะครับ
ก็น้ำฟรี
น้ำฟรี
นอกนั้นน่ะอยากกินจุซื้อมาเอง
เอออันนี้ยังว่ากันอันนี้เป็นนอกระบบ
ก็ซื้อมาเฮ็ดให้กิน อยากกินต้มไก่ก็ซื้อมาสิเฮ็ดให้กิน
ครับ
เฮ็ดงานก็ฟรี
เออ
<laughs> ดีปะ
ดีดีดีครับ
เออรับสมัครเด้อบอกพี่น้องเขาเด้อ
ตอนแรกเขาว่าเด็ดแล้วฝนปล่อยๆแต่ตอนนี้ก็ฝนตกครับ
พี่น้อง FC ของ
เขาก็จะเอานี่ไปก่อน
นี่แหละซ้ำนี่แหละมันบ่ฮ้อน
นี่แหละ ครับ
แดดบ่ออก เฮ็ดไปเรื่อยๆเอาเดี๋ยวพอสิไปเบิ่งสถานที่ที่ได้ย้ายของ
เดี๋ยวบอกหมอ เออเอาไปเบิ่งสถานที่ไป
เดี๋ยวรูปเดี๋ยวเสนอให้
โอ้รูปจังว่ากัน
ได้
ตามไปพี่น้อง โอ้
คนงาน200 300
นี่ครับเหล็กเข้ากับเตรียมไว้นี่แล้วนะครับจีเอาป้องกันไหมครับเอาเต็มมากลาง นะครับ เอา
นี่แหละที่ใหญ่ไว้นี่
ฮะ
ที่ใหญ่มาไว้นี่
ใช่ใช่
จากสบายไปไหนเนาะจากได้มี เทียบนี้ต้องเอาอะไรมาปูก่อน โอ้ดิ
โอ้ย
ไว้ดังไฟ เตียงกันดีๆอยู่นี่ ต้องยกตัวนี้ก่อน
รอลุ้นนะครับว่าจะทำภารกิจเอียงต่อไปนะครับ ในมื้อนี้นะครับ
นี่แหละ ผักก็สิมาไว้นี่ครับย้าย
ฮะ
สิย้ายมาไว้นี่มองหันให้เพิ่นสร้างโครงสร้างของโดม แบบถาวร
โอ้ครับได้แบบว่าอุปกรณ์
แม่น
ไว้นั่นแน่ไว้นี่แน่
ก็สิรบกวนผู้รับเหมา
โอ้ย
บริษัทเที่ยงธรรมนั่นแหละ
ปวดหัวอีกแล้ว
ต่อไป
ฮะ
ให้เหมาต่อไปให้แล้ว
เออ
การย้ายโยกย้าย พอย้ายแล้วก็เดี๋ยวสิเสนอโดมให้ทางพุ้น
โอ้
ทาสี
ทาสี ประมาณนั่นเนี่ย
อะไร
เอ้า เบิกลูกน้อง ตอนที่ลูกน้องยากเด้
โอ้โห เบิ่งพี่น้อง ว่ามันตำรวจบ้านคือกันเด้อ
<laughs>
เอาสิซะ
โบกเครื่องดื่มแหม เอ็มร้อย เอ็มร้อยตั๊ว สปอนเซอร์ให้กันตั๊ว
เอาก่อนเลย
โอ้ยเนาะ เอ้า บอกก่อนจังได๋เนาะ
เฮ็ดงานก่อนดีบ่
ฮะ
เฮ็ดงานก่อนจังเอา
นั่นแหล้ว เอ้า
บ่เฮ็ดจักหน่อยก่อนจัง
ตั้งแต่เป็นหมอลำแม่นบ่ หมอลำเขาเจ้ามาจ้างแม่นบ่
แม่น
เซ็นสัญญาค่ามัดจำบ่
มัดจำ
นั่น
อันนี้เฮา
อันนี้มาตันเครื่องดื่มนี่นี่
เอาสิ
เออ
บริษัทเที่ยงธรรมเนี่ย เดี๋ยวพ่อสิเสนอไปสิซั่น
เออ ว่า
เฮ็ดงานเอาเหงื่อออกก่อน เดี๋ยวค่อยกิน
โอ้
ให้เหงื่อมันออกก่อนสินะ
โอ้
ตอนนี้ก็ไปกินน้ำอยู่ถัง
ถังประปา
ถังไอ้นั่นก่อน <laughs> ถังเฮานี่แหม
โอ้
เนาะ
เอา
เดี๋ยวเฮ็ดงานเอาเหงื่อก่อนจังกิน
จังว่ากันครับ ครับ บ่ยาก บ่ยาก ครับ
ว่ามือคือตำรวจบ้านเนี่ย มือคือเฮ็ดคือกันแท้
ฮะ เอา
บ่ได้
อาชีพเก่าเนาะ
ตำรวจมากวน มาบ่ ตำรวจบ่มาบ่
มาจังได๋ ฝนตกจังซี่ ตำรวจก็
ย้านตำรวจมากวน
ประจำยามอยู่ปั๊มพู้นแหล้ว
เอา <coughs> พาพี่น้องก็เบิ่ง พอสิเบิ่งตรงนี้
ครับ พี่น้อง นี่นะครับ คลิปนี้ก็ขอขอบคุณพี่ขอบคุณน้องหลายๆ นะครับ
มือก่อน
จังพบพ้อกันในคลิปต่อไปในช่องเสี่ยอ๊อกเป็นลำเพลินว่าสิเฮ็ดหยังต่อครับ สำหรับคลิปนี้ก็คำว่า สวัสดีครับ